สนับสนุนโดยอทิตาครีเอชั่นรับออกแบบสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัลทุกชนิด ดาวน์โหลดคู่มือนำเที่ยวทั่วโลกผ่านแอปพลิเคชัน Travelbook เราจะโบกมือลาประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับด้วยความสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์ครับที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมครับสถานที่ต่อไปนี้นะครับอยู่ในเมืองลิเซ่ครับห่างจากตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมไปประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรครับที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือสวนทิวลิปที่ใหญ่ที่สุดในโลกสวนเคอร์เคนฮอฟครับ
อีกความมหัศจรรย์ของเนเธอร์แลนด์นะครับก็คือสวนดอกไม้นั่นเองคุณผู้ชมนะตอนนี้เราออกมาจากนอกเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับนิดเดียวเลยคุณผู้ชมนะมาที่นี่ครับเมืองลิเซ่ฮะที่นี่คือสวนที่มีชื่อว่าสวนเคอร์เคนฮอฟนะฮะอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปชมกันนะฮะว่าจะสวยงามขนาดไหนแผนที่พร้อมตั๋วพร้อมตามผมมาครับมาหาเรื่องเที่ยวด้วยกันฮะ
เดิมทีนะครับสวนเคอร์เคนฮอฟแห่งนี้นะฮะเป็นสวนสาธารณะมาก่อนครับคุณผู้ชมครับต่อมาครับสมาคมผู้ส่งเสริมการปลูกดอกไม้ประเภทไม้หัวนะฮะแห่งเมืองลิเซ่ครับก็ได้ใช้สวนแห่งนี้นะครับในการส่งเสริมแล้วก็ปลูกดอกไม้พันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาครับแล้วก็ให้ที่กับบริษัทผู้ผลิตไม้หัวต่างๆนะฮะมาปลูกแล้วก็เข้ามาดูแลรักษาครับทำให้เกิดดอกไม้พันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาทุกปีครับคุณผู้ชมครับจนเป็นที่สนใจจากผู้ชมจากทั่วโลกฮะเจอดอกไม้สวยๆแบบนี้นะครับผมก็ไม่พลาดฮะที่จะหยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพความประทับใจครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าถ่ายกันเพลินเลยทีเดียวนะฮะยิ่งได้เทคโนโลยีของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ สมัยใหม่อย่าง Sony Alpha เจ็ดสิบเจ็ด Mark ทู นะฮะทำให้ผมเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็สามารถแชร์กับเพื่อนๆได้ทันทีเลยทีเดียวครับ เดินมาไม่ไกลครับก็มาถึงโซนที่เป็นสวนดอกไม้ที่จัดไว้อย่างสวยงามครับคุณผู้ชมครับละลานตาเลยทีเดียวนะฮะแล้ววันนี้ครับพิเศษมากๆครับเพราะว่าเขามีนิทรรศการดอกไม้กับศิลปะด้วยจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับที่สวนเคอร์เคนฮอปเนี่ยนะฮะก็จะมีหลายๆโซนครับคุณผู้ชมครับเราก็มาถึงโซนแรกแล้วครับโซนนี้มีชื่อว่า
ออเรนยีนัสซาวนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีการจัดดอกไม้นะฮะอยู่ใน indoor ครับแล้วก็เป็นธีมของวินเซนต์แวนโกะครับซึ่งเป็นจิตรกรชื่อดังของชาวดัชเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในแล้วกันนะว่าการจัดดอกไม้แบบธีมแวนโกะจะเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมๆกันครับ
นิทรรศการนี้นะครับจะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของวินเซนต์แวนโกจิตรกรชื่อก้องโลกชาวดัชครับผู้มีอิทธิพลต่อศิลปะสมัยใหม่ฮะผ่านดอกไม้ที่มีสีสันสดใสครับแล้วก็การจัดที่แปลกตาครับเหมือนผลงานของเขานะฮะการได้มาชมนิทรรศการนี้นะครับทำให้เราเหมือนย้อนอุโมงค์เวลาครับไปชมเรื่องราวชีวิตแล้วก็การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สวยงามให้กับโลกใบนี้นะฮะ วินเซนต์แวนโกครับสร้างสรรค์ผลงานกว่า สองพัน ชิ้นตลอดชีวิตของเขานะครับ โดยผลงานที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่ของเขานะถูกวาดในช่วง สอง ปีสุดท้ายของชีวิตครับ ปัจจุบันนะครับผลงานของเขาทั้งภาพเหมือนภาพเขียนตัวเอง และก็ภาพดอกไม้นะครับก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะที่เป็นที่รู้จักและก็แพงที่สุดในโลกนะครับวินเซนต์แวนโกครับตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในวัย สามสิบเจ็ด ปีฮะนี่คือเรื่องราวของเขาครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะฮะได้ติดตามวงการศิลปะนะฮะหรือไม่ติดตามก็ตามแต่นะก็จะมีชื่อของวินเซนต์แวนโกนะครับเป็นศิลปินเอกที่อยู่ใน list ของคุณอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่เรารู้นะครับวินเซนต์แวนโกเนี่ยเป็นศิลปินแนว Impressionist นะครับที่ลำบากมาทั้งชีวิตครับแล้วก็มาดังตอนที่ตายไปแล้วนะฮะแล้วก็ภาพนี้ครับคือภาพที่มีมูลค่าสูงที่สุดครับเป็นภาพดอกทานตะวันนะฮะแจกันเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า ดอกนะครับได้รับการประมูลไปนะในปี หนึ่งแปดแปดเก้า นะฮะที่ลอนดอนครับคุณผู้ชมครับมูลค่าภาพนี้คือ สี่สิบ ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับตกเนี่ย <laughs> ดอกละ แปดสิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะ แม่ศิลปะนี่ประเมินค่าไม่ได้จริงๆครับ นี่ครับรูปดอกทานตะวันของวินเซนต์แวนโกครับ
ดื่มด่ำกับงานศิลปะและก็ความงดงามของนิทรรศการดอกไม้กับแวนโก๊ะกันแล้วนะครับ ผมก็มาเดินชมสวนเคอร์เคนฮอฟต่อครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องดอกทิวลิปครับ เพราะว่ามีกว่า เจ็ด ล้านดอกเลยทีเดียว ถ้าให้เปรียบดอกกุหลาบคือราชินีแห่งดอกไม้นะครับ ทิวลิปคงไม่ต่างกับราชินีดอกไม้ของชาวฮอลแลนด์ครับ แม้ว่าดอกทิวลิปครับจะไม่มีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ชนิดอื่นนะครับ แต่ทิวลิปก็เป็นดอกไม้ที่ชาวยุโรปไม่ว่าจะเป็นคนอังกฤษ คนฝรั่งเศส คนเยอรมัน หรือคนฮอลแลนด์นะฮะ รวมถึงคนเอเชียหัวดำอย่างผมชื่นชมด้วยนะฮะ ทิวลิปครับถือว่าเป็นดอกไม้ที่มีการเดินทางที่ยาวนานมากๆครับ และมีความผูกพันกับชาวเนเธอร์แลนด์นะครับจนกลายเป็นดอกไม้ประจำชาติในที่สุดครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมมาหาเรื่องเที่ยวที่นี่ ที่สวนทิวลิปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สวนเคอร์เคนฮอฟครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความสวยงามครับของสวนเคอร์เคนฮอฟแห่งนี้นะฮะคุณผู้ชมนะและที่นี่นะครับเขาหนึ่งปีเนี่ยไม่ได้มาได้ทุกเดือนนะคุณผู้ชมนะมาได้แค่หกสัปดาห์เท่านั้นนะครับก็ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับไปปลายเดือนเอาไปสิ้นสุดตอนประมาณกลางเดือนพฤษภาครับคุณผู้ชมครับประมาณหกสัปดาห์เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ค่าเข้าเนี่ยอยู่ที่คนละสิบหกยูโรครับ ก็ถือว่าได้มาชมสิ่งที่ผมเคยเห็นแต่ใน Google นะฮะเห็นแต่ในรูปนะฮะสวนดอกไม้ที่เนเธอร์แลนด์นะครับดอกทิวลิปบานสะพรั่งเต็มทุ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีดอกไม้ชนิดอื่นนะฮะที่เป็นดอกไม้เมืองหนาวที่เคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างนะครับรวมถึงมีงานศิลปะนะฮะที่เอามาสอดคล้องกับดอกไม้ครับเช่นงานนิทรรศการดอกไม้กับแวนโกะนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ครับกังหันลมนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของที่นี่ครับสวนเคอร์เคนฮอฟครับ
การเดินทางสำรวจยุโรปยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ตอนหน้าผมจะพาคุณไปเที่ยวถึง สอง ประเทศครับ นั่นก็คือเบลเยียมและก็ฝรั่งเศสนั่นเอง ติดตามกันได้ในหาเรื่องเที่ยววันจันทร์หน้า ห้าทุ่ม สำหรับวันนี้มีความสุขมากๆ ฝันว่าได้หาเรื่องเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ